สวัสดีครับผมนะฮะก็สำหรับวันนี้นะครับนะสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะฮะก็เป็นข้อความนะครับที่เป็นกำลังใจนะครับสำหรับ น้องผู้หญิงคนหนึ่งนะครับที่ผ่านจุดนี้มาได้นะครับ น้องเขาทักมาตอนเที่ยงกว่าแล้วฮะจะบ่ายแล้วนะครับทักมาทางไลน์นะครับผมนะเดี๋ยวลองมาอ่านข้อความนะครับเดี๋ยวอ่านข้อความให้ ทุกคนได้ฟังกันนะครับนะว่าน้องเขาพิมพ์มาว่ายังไงนะครับ นะ ขอเป็นกำลังใจดวงน้อยๆนะครับให้พี่ยุทธและทำสิ่งดีๆ ให้กับคนที่หมดหนทางค่ะ บางช่วงนั้นอาจจะเป็นลมหายใจสุดท้ายของเขาก็ได้นะคะ คนอื่นๆได้เปิดมาเจอพี่ จะได้ผ่านได้เหมือนหนู นะครับอันนี้ก็เป็นข้อความแรกนะครับแล้วก็ข้อความที่สองนะครับ นะหนูผ่านมาแล้วค่ะ ดู YouTube พี่ทั้งวัน ช่วยหนูได้เยอะเลย มีกำลังใจเพราะ ไม่ได้มีหนูแค่คนเดียวที่เจอไอ้พวกสารเลวนี้ ทำให้หนูผ่านมาได้ ขอบคุณพี่ยุทธมากๆค่ะขอบคุณจากใจนะครับ จริงๆแล้ว ยังมีกลุ่มพี่หนุมานด้วย นะครับ นะฮะโทรมาให้คำแนะนำอีก เพราะบางทีเราหาทางออกตอนนั้นคนเดียวไม่ได้เลยค่ะ ขอบคุณนะคะ คนแบบพี่ไม่ควรมีคนเดียว นะครับนี่ก็เป็น2ข้อความสั้นๆนะครับ2ข้อความ มันเป็นข้อความเล็กๆนะครับแต่มัน ยิ่งใหญ่ สำหรับ ตัวผมเองแล้วก็ อีกหลายๆคนนะครับ นะฮะน้องเขาผ่านสินเชื่อ ปลอดภัยนะครับน้องเขาโดนสินเชื่อปลอดภัยแล้วก็มีอีก3ตัวนะซึ่งน้องเขาไม่ได้พิมพ์รายละเอียดมาให้นะครับน้องเขาทักผมนานแล้วแหละนะครับแต่ผมยังไม่ได้ตอบ นะครับเขาทักมาอีกวันนี้ผมเปิดเข้าไปดูเขาผ่านได้แล้ว ผ่านได้ด้วยคลิป ผ่านได้ด้วยคอมเมนต์ของแต่ละคน ผ่านได้ด้วยกลุ่มของคุณหนุมานนะครับซึ่งผมก็ขอบคุณมากๆนะครับที่ ทุกคน นะครับที่ผ่านจุดนี้มาได้นะครับผ่านปัญหาไอ้พวกแอปเถื่อนแอปจีนอะไรหาเหวอะไรพวกเนี้ยนะครับผ่านมาได้แล้ว นะครับยังหวนคืนมานะครับมาช่วย คนใหม่ๆที่โดนอยู่ นะครับซึ่งไม่ได้รู้จักอะไรกันเลย นะครับ ผมขอบคุณจริงๆขอบคุณจากใจเลยนะครับคนที่กลับมาช่วยกันนะครับ ขอบคุณกลุ่ม นะขอบคุณคลิป YouTube ที่ใครหลายๆคนได้ทำนะครับ เนี่ยตรงเนี้ย มันสามารถทำให้ใครหลายๆคนที่เขาเพิ่งเจอใหม่ๆเนี่ยได้ผ่านจุดนี้ไปได้สามารถทำให้มีชีวิตใหม่ขึ้นมาได้นะครับพร้อมสู้กับปัญหา ต่อๆไปอีกนะครับใครที่ผ่านจุดนี้ได้ปัญหาอื่นน่ะ ไม่ต้องกลัวเลยนะครับ นะบางคอมเมนต์มาก็ส่งรูปภาพมานะครับเป็นกำลังใจให้หลายๆคนเลยว่าเอ้ยไอ้ภาพเนี้ย นะครับเห็นไหมครับมันอยู่ในห้องกันอย่างเงี้ยอยู่ในห้องสี่เหลี่ยม นะฮะโดนตามจับโดนไปทลาย ก้มหน้าก้มตาปิดหน้าปิดตาอยู่หน้าคอม โทรทวงข่มขู่อย่างเดียว นะครับ นะมันไม่สามารถที่จะตามไปหาใครได้ นั่นคือการข่มขู่เป็นจิตวิทยา นะครับ นะขอให้ทุกคน นะครับมีสติอย่ากลัวมันแค่ข่มขู่ จะไปหาใครได้มันอยู่แค่ในกล่องสี่เหลี่ยมในห้องสี่เหลี่ยมนั่นน่ะ เป็นขี้ข้าเขาแค่นั้นเอง แค่ทวงหนี้ข่มขู่แค่นั้นเอง นะครับ มันได้จากเราไปเยอะแล้วนะครับทำนาบนหลังคนมาเยอะแล้วนะครับ นะก็ฝากเป็นกำลังใจให้หลายๆคนด้วยครับ ขอบคุณมากครับ